เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 16 พฤษภาคม เกมลีกนัดรองสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลไป 3-2 เรียกได้ว่าเป็นเกมส่งท้ายในบ้านซีซั่นนี้ที่บรรดานักเตะของทีมไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังเลยนะครับด้วยการใส่ใจและก็สู้อย่างเต็มที่และก็เบียดเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้สำเร็จถึงแม้ท้ายเกมจะแอบมีเสียวเล็กน้อยนะครับและกับเกมนี้ครับอาจจะไม่ใช่เกมที่แมนยูไนเต็ดของเรานั้นเล่นดีอะไรมากมายนักและนิวคาสเซิลเองก็ยิงเฉียวไปเฉียวมาเรียกได้ว่าเสียวไส้กันทั้งเกมแต่ผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะพอใจแล้วครับกับผลงานของบรรดานักเตะโดยเฉพาะกับในรายของบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมนะครับที่ต้องบอกว่าการมีกับไม่มีบรูโน่ในสนามนั้นมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินครับถ้าจะเป็นหนังก็เรียกได้ว่าเหมือนหนังคนละม้วนเลยล่ะนักเตะอีก2รายที่ก็ต้องขอชื่นชมเลยนะครับก็คือ2ดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนูกับอามัดดิอโลโดยเฉพาะกับรายหลังครับวันนี้อามัดเด่นจริงๆเด่นจนน่าจะเป็น Man of the Match ของเกมนี้ได้ไม่ยากกับ1 assist และก็1ประตูรวมถึงฟอร์มการเล่นโดยรวมในสนามของเจ้าตัวด้วยครับที่เล่นชิงบอลกับคอบบี้ไมนูดูเพลินกันเลยทีเดียวและหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ3คนที่ผมได้กล่าวชมไปนัดชิง FA ครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องได้อยู่ในแผง11ตัวจริงแล้วแหละครับอีกคนที่ผมอยากจะกล่าวชมนะครับก็คือคาเซมิโร่ที่เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เจ้าตัวนั้นโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดแล้วครับในการยืนตำแหน่งเซนเตอร์ให้กับทีมอาจจะมีทั้งโดนเผาเครื่องบ้างแต่หลายๆจังหวะก็ทำได้ดีเหลือเกินครับอย่างไรก็ตามเอาเป็นว่าเกมนี้ได้ล้างตานิวคาสเซิลสักทีหลังปีนี้แพ้มาแล้ว2เกมรวดนะครับทั้งในบอลถ้วยและก็ในลีกเกมแรกที่เซนต์เจมส์พาร์คครับ ทั้งนี้เรามาดูรายชื่อตัวจริงของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเริ่มที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับกับระบบ 4-2-3-1 นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าครับ4กองหลังแบ็คขวาเป็นอารอนวันบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นดิโอโกดาโลคู่เซนเตอร์เป็นคาเซมิโร่กับจอห์นนี่อีแวนส์2มิดฟิลด์แดนกลางนะครับคอบบี้ไมนูกับทางโซฟิยันอัมราบัต3ตัวรุกครับทางขวาเป็นอามาดดิโอโลทางซ้ายเป็นอเลฮันโดรกานาโชและก็มีสกอตแม็กโทมิเน่ยืนเป็นหน้าต่ำและก็ใช้บรูโน่ เฟร์นันเดสเป็น false nine ครับมาที่ฝั่งนิวคาสเซิลทีมเยือนกันบ้างนะครับวันนี้มาในระบบ 4-3-3 นายทวารเป็นมาตินดูบลาฟกาสีกองหลังครับแบ็กซ้ายเป็นเลวิสฮอลแบ็กขวาเป็นกีดันทริปเปียคู่เซนเตอร์นะครับแดนเบิร์นกับทางเอมิลคลาฟ3แดนกลางนะครับก็จะมีเอนเลียตแอนเดอร์สันบรูโน่กิมาไรส์และก็ทางชอนลองสตาฟส่วน3แนวรุกนะครับทางซ้ายเป็นแอนโทนีกอร์ดอนทางขวาเป็นจาคอบเมอร์ฟี่และศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักครับ กับเกมนี้รูปเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับถือว่าดูสนุกเลยล่ะผลัดกันสร้างโอกาสขึ้นไปจบสกอร์กันตลอดครับแต่ก็เป็นเจ้าบ้านปีศาจแดงของเราครับที่ได้น้ำได้เนื้อมากกว่าก่อนจะได้ประตูขึ้นนำจากคอบบี้ไมนูที่มาจากการเคาะบอลตามช่องเข้ามาของอามัดดิโอโลที่ทะลักมาถึงคอบบี้ไมนูเองเนี่ยแหละครับก่อนจะยิงโล่งๆไม่เหลือแมนยูไนเต็ดออกนำ 1-0 นาที 31 และก็จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้ มาในช่วงครึ่งหลังนะครับเริ่มเกมได้แค่ 4 นาทีนิวคาสเซิลก็ตามตีเสมอได้ทันควันจากลูกชาร์จจ่อๆของแอนโทนีกอร์ดอนสกอร์เป็น 1-1 แต่ทางทัพปีศาจแดงเจ้าบ้านนะครับก็หนีไปอีกครั้งเป็น 2-1 นาที 57 จากลูกยิงด้วยซ้ายของอามัดดิโอโลที่จัดว่าสวยลูกหนึ่งเลยเลยครับในช่วงท้ายเกมนาที 84 รัสมุส ฮอยลุนที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็ได้บอลครั้งแรกแล้วก็ได้ประตูเลยครับด้วยการลากบอลก่อนจะซัดหักคอด้วยขวาเข้าไปอย่างเฉียบขาดปีศาจแดงนำห่างเป็น 3-1 เข้าสู่ช่วงทดเจ็บนิวคาสเซิลเร่งเครื่องแล้วก็ได้ประตูไล่มาเป็น 3-2 จากเลวิสฮอลนาที 90+1 อย่างไรก็ตามครับก็ไล่ไม่ทันแล้วจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลไป 3-2 คว้า 3 แต้มได้สำเร็จและกับตารางคะแนนในตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดก็ยังคงอยู่ที่ 8 แข่งไป 37 เกมมีอยู่ 57 แต้มครับเท่ากับนิวคาสเซิลที่อยู่ที่ 7 แต่ว่าประตูได้เสียนิวคาสเซิลดีกว่าส่วนอันดับ 6 เป็นเชลซีนะครับซึ่งเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็บุกไปชนะไบรตัน 2-1 ครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้นะครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกการมีกับไม่มีบรูโน่ ฟ r นันเดสช่างแตกต่างกันซะเหลือเกินกับในช่วง 2 เกมที่ผ่านมาครับเรียกได้ว่าแมนยูไนเต็ดกระเสือกกระสนซะเหลือเกินในการสร้างเกมรุกทั้งแมตช์เจอกับคริสตัลพาเลซและก็ต่อด้วยอาร์เซนอลซึ่งทั้ง 2 เกมนั้นแมนยูไนเต็ดของเราแพ้รวดเลยนะครับและไม่มีแม้แต่ประตูเดียวด้วยทว่าการลงสนามเกมนี้ของบรูโน่ครับถือว่าสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างชัดเจนและก็มีอิทธิพลต่อเกมรุกของทีมอย่างมหาศาลด้วยครับซึ่งสถิติหลังเกมก็เป็นตัวชี้วัดได้อย่างดีนะครับเมื่อบรูโน่น่ะสร้างโอกาสให้กับทีมไปมากถึง 5 ครั้งด้วยกันครับเกมนี้มาที่ประเด็นต่อไปนะครับอามัด ดิอาโลโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนี่เป็นการออกสตาร์ตตัวจริง 2 เกมติดแล้วนะครับของอามัด ดิอาโลให้กับทีมปีศาจแดงเราซึ่งเกมที่ผ่านมากับนิวคาสเซิลก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้พอตัวนะครับแต่ทว่ากับเกมนี้กับนิวคาสเซิลอามัด ดิอาโลดูมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับกล้าเลี้ยงกล้าลุยแถมมี 1 ประตูและก็1แอสซิสต์ในเกมนี้ด้วยนอกจากนี้ความแตกต่างระหว่างตัวเขากับแอนโทนี่ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวอามัดน่ะพร้อมจะท้าทายเกมรับของคู่แข่งตลอดเวลาครับเมื่อมีโอกาสซึ่งนี่ก็เป็นคุณสมบัติที่นักเตะตัวริมเส้นต้องมีอยู่แล้วดังนั้นหากว่าเจ้าตัวเองคงโชว์ผลงานได้แบบนี้นะครับเชื่อว่านัดชิงเกม FA ครับกับแมนซิตี้ตำแหน่งตัวจริงคงจะไม่หนีเจ้าตัวไปไหนแล้วครับมากันที่ประเด็นสุดท้ายครับกับเกมนัดสุดท้ายกับไบรตันสุดสัปดาห์นี้ยังมีความหมายครับต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าเรากับนิวคาสเซิลตอนนี้มีแต้มเท่ากันที่ 57 แต้มซึ่งเราอยู่ที่ 8 แล้วก็นิวคาสเซิลอยู่ที่ 7 นะครับแต่ถ้าว่าประตูได้เสียนิวคาสเซิลดีกว่าซึ่งในเกมนัดสุดท้ายกับไบรตันไม่ว่ายังไงก็ตามเราก็ต้องมีแต้มให้ได้ครับจะ 1 แต้มหรือว่า 3 แต้มก็ตามและก็ไปลุ้นให้นิวคาสเซิลนั้นได้แต้มน้อยกว่าเราในเกมดังกล่าวนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็ปีศาจแดงของเราเนี่ยก็จะมีลุ้นทำลายอีก 2 สถิติก่อนจะปิดซีซั่นนี้ครับก็คือหากว่าทีมจบที่ 8 ก็จะกลายเป็นอันดับที่แย่สุดของทีมเลยนะครับในประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกนอกจากนี้ในเกมกับไบรตันหากว่าประตูบวกน้อยกว่า 3 นะครับก็จะเป็นครั้งแรกของทีมในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยที่มีประตูติดลบหลังจากจบซีซั่นนั่นเองครับ เรามากันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้ไป 6.5 คะแนนครับ วันนี้สำหรับโอนาน่ามี 2 เซฟสำคัญนะครับ กับลูกยิงของทางชอนลอนสตาฟและก็ลูกโหม่งของโจลิงตัน แต่ในเรื่องของการใช้เท้าที่เจ้าตัวนั้นถนัดถือว่าทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานเลยครับ เปิดยาวที่ไรนี่โดนสวนกลับมาตลอด อารอน วันบิซาก้า 6.5 คะแนน สำหรับวันบิซาก้านะครับวันนี้เจองานหนักเมื่อต้องรับมือกับแอนโทนีกอร์ดอนแนวรุกฝีเท้าจัดของนิวคาสเซิลแต่ก็ถือว่าทำได้ดีพอตัวเลยครับ อย่างไรก็ตามในช่วงต้นครึ่งหลังเจ้าตัวก็มีช็อตพลาดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับดีที่ว่าโซฟยานอัมราบัตตามมาช่วยไว้ได้ทันดิโอโกดาโล 6.5 คะแนน วันนี้สำหรับดาโลถือว่าฟอร์มมาตรฐานนะครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่นหรือว่าแย่เกินไป ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนครับที่สามารถรักษามาตรฐานการเล่นไว้ได้ตลอดทั้งเกม จอห์นนี่อีแวน 6.5 คะแนน ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งรายนะครับที่รักษาฟอร์มการเล่นได้ตามมาตรฐาน มีจังหวะเคลียร์บอลช่วยทีมอยู่หลายครั้งครับ และก็ตามประกบอเล็กซานเดอร์อีซากกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลได้ค่อนข้างดีด้วย แถมการเล่นลูกโด่งวันนี้ก็ถือว่าจัดการได้อยู่หมัดนะครับเป็นนักเตะอีกหนึ่งรายครับที่ผมคิดว่าสโมสรควรจะต่อสัญญาอีกสัก 1 ปีครับคาเซมิโร่ 7 คะแนน วันนี้สำหรับคาเซมิโร่นะครับต้องบอกว่าช่วยเกมรับของทีมไว้ได้หลายต่อหลายครั้ง แถมก็ยังมีจังหวะเคลียร์บอลหน้าเส้นปากประตูด้วย และก็อย่างที่ผมได้บอกไปในตอนต้นนะครับว่านี่คือฟอร์มการเล่นของคาเซมิโร่ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟที่ดีที่สุดของเจ้าตัวแหละครับโซฟยานอัมราบัต 7 คะแนน ถือว่าเป็นการโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมา 2 เกมติดแล้วนะครับสำหรับโซฟยานอัมราบัตเกมนี้ก็ยังได้ลูกขยันวิ่งไล่ตัดบอลตรงกลางสนาม ถึงแม้ว่าเจ้าตัวน่ะจะไม่ได้มีความเร็วอะไรมากนัก แต่ก็ต้องสู้ฮกทักษะเรื่องการอ่านเกมของเจ้าตัวเลยนะครับที่ช่วยไว้ได้หลายต่อหลายครั้ง และหากว่าในเกมกับไบรตันได้ลงและก็ยังโชว์ฟอร์มได้แบบนี้นะครับผมเชื่อว่าเกมนัดชิง FA ครับกับแมนซิตี้เจ้าตัวเนี่ยก็ต้องได้ลงเป็นตัวจริงเช่นกันครับคอบบี้ไมนู 8 คะแนน ต้องบอกว่าสำหรับคอบบี้ไมนูยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับ โดยเฉพาะกับเรื่องความสามารถเฉพาะตัวที่ต้องบอกว่ากินขาดเลยล่ะ โดยเฉพาะกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะเสียบอลแล้ว แต่ก็เอาตัวรอดมาได้ตลอดหลายต่อหลายครั้ง ที่สำคัญก็ยังคอยเชื่อมเกมได้อย่างเนียนตาด้วยครับ อามัดดิยาโล 8.5 คะแนน ต้องบอกว่าอามัดนี่ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับ ไปกับบอลได้ดี พลิ้ว และก็มีความเร็ว ส่วนเรื่องจังหวะการวางเท้าในการจบสกอร์ก็ถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับ และวันนี้ก็มี 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์สำคัญด้วยอเลฮันโดร กานาโช 5.5 คะแนน วันนี้ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มไม่ออกเท่าไหร่นะครับสำหรับกานาโช เนื่องจากว่าทางขวาเนี่ยก็มีทริปเปียคอยปิดอยู่ และวันนี้ก็มีจังหวะหลุดเดี่ยวไปครั้งหนึ่งแต่ก็น่าเสียดายครับ ยิงไปติดเซฟมาตินดูบลาฟกามันซ้ายอย่างนั้น สกอตต์แม็กโทมิเน่ 6 คะแนน วันนี้สำหรับแม็กโทมิเน่รับบทบาทเป็นกองหน้าตัวต่ำเลยนะครับ คอย support บรูโน่ แฟร์นันเดส แต่ก็ถือว่าไม่ค่อยจะมีบทบาทเท่าไหร่ครับทว่ากับเรื่องลูกโด่งในเกมนี้ต้องยกนิ้วให้เจ้าตัวเลยครับ เก็บได้หมด และเอาเข้าจริงนะครับ ดูจะเป็นนักเตะที่วิ่งหาช่องได้เก่งกว่าราสมุสฮอยลุนซะอีกบรูโน่ แฟร์นันเดส 8 คะแนน หลังจากหายหน้าไป 2 เกมนะครับเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บวันนี้บรูโน่กลับมาแล้วครับแล้วก็ถือว่ากลับมาเป็นหัวใจสำคัญของทีมได้พอดีเลยครับสร้างโอกาสให้กับทีมได้หลายครั้งคุมจังหวะการเล่นได้ดีแถมยิงไกลก็ได้ลุ้นตลอดด้วยและวันนี้ก็มี1แอสซิสต์นะครับกับจังหวะให้บอลรัสมุสฮอยลุนลากเข้าไปยิงประตูที่ 3 นั่นเองมาที่บรรดาตัวสำรองนะครับรัสมุสฮอยลุน 6.5 คะแนนลิซันโดรมาร์ติเนส 6.5 คะแนนมาคัสแรดฟอร์ด 5 คะแนนและก็คริสเตียนเอริกเซน 5.5 คะแนนครับในส่วนของเอริค เทนฮากนะครับเกมนี้ได้ไป 6.5 คะแนนครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม